ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
Halo Indonesia บทที่ 42 Di Restoran ตอนที่ 2สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Halo Indonesia นะคะรายการที่จะพาทุกๆท่านนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Bahasa Indonesia หรือว่าภาษาอินโดนีเซียนะคะภาษาที่ใช้กันในประเทศอินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานี่เองนะคะภาษาอินโดนีเซียนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกับภาษามาลายูที่ใช้ในประเทศมาเลเซียนะคะฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะพูดภาษาอินโดนีเซียได้นะคะก็จะสามารถสื่อสารกับคนอินโดนีเซียนะคะแล้วก็คนมาเลเซียด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงประเทศเล็กๆที่ใช้ภาษามาลายูในแถบอาเซียนเนี้ยด้วยนะคะก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าหลายคำนะคะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะระหว่างภาษาอินโดนีเซียกับภาษามาเลเซียหรือภาษามาลายูนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ระดับหนึ่งนะคะฉะนั้นภาษาอินโดนีเซียก็เป็นภาษาที่น่าสนใจภาษาหนึ่งที่จะเรียนรู้นะคะสำหรับประเทศในแถบอาเซียนนะคะ ท่านฟังคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับคำต่างๆหรือว่าประโยคต่างๆที่ใช้ในร้านอาหารนะคะวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันนะคะเรื่องคำศัพท์นะคะหรือว่าประโยคต่างๆที่ใช้ในร้านอาหารนะคะเผื่อว่าหลายคนนะคะอาจจะทำงานที่ร้านอาหารนะคะหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ทำงานที่อินโดนีเซียในร้านอาหารที่อินโดนีเซียนะคะหรือว่าไปทำงานที่อินโดนีเซียแล้วจะไปทานข้าวนะคะที่ร้านอาหารนะคะบทเรียนในสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในการรับประทานอาหารในประเทศอินโดนีเซียนะคะจะได้ไม่อดตายกันนะคะถ้าไปอยู่ในจาการ์ตานะคะจะได้ทราบว่าอย่างน้อยเราอยากจะได้อะไรเราก็ทราบคำศัพท์นั้นนะคะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะเข้าประโยคที่จะพูดกันในร้านอาหารนะคะเราจะมาเพิ่มคำศัพท์นะคะหรือไม่จริงๆแล้วคำศัพท์เหล่านี้นะคะเคยสอนไปแล้วนะคะ คราวที่เราเรียนเกี่ยวกับอาหารนะคะก็เลยอยากจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารสักนิดนึงนะคะเผื่อว่าหลายคนที่พลาดโอกาสฟังไปคราวนั้นนะคะหรือว่าใครที่ลืมไปแล้วนะคะแต่ว่ามีคำศัพท์บางคำศัพท์ที่อาจจะเพิ่มขึ้นมานะคะคำศัพท์ในที่นี้นะคะจะเป็นอาหารที่อาจจะ สั่งกันบ่อยนะคะอาจจะไม่ครอบคลุมทุกอาหารอย่างที่คราวที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาหารตอนนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นอาหารที่จะกินกันบ่อยครั้งนะคะสั่งกันบ่อยครั้งนะคะเช่นนะคะข้าวเปล่านะคะข้าวเปล่านี่สำคัญเลยนะคะเพราะว่าอินโดนีเซียเองก็เป็นชาติที่กินข้าวนะคะเป็นอาหารหลักเช่นกันนะคะถึงแม้ว่าหลายพื้นที่ในประเทศอินโดนีเซียนั้นนะคะไม่ได้กินข้าวสวยนะคะหรือข้าวเนี่ยนะคะสำหรับเป็นอาหารหลักนะคะหลายพื้นที่จะกินข้าวโพดนะคะหรือว่ากินมันสำปะหลังนะคะเป็นอาหารหลักนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้าวก็ยังถือว่าเป็นอาหารหลักของประเทศอินโดนีเซียนะคะข้าวเปล่าในภาษาอินโดนีเซียคือ nasi putih nasi putih นะคะ nasi จริงๆแล้วแปลว่าข้าวนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าข้าวเปล่านะคะหรือข้าวสวยนะคะที่ไม่ใช่ข้าวเหนียวหรือข้าวต้มนะคะหรือข้าวกล้องนะคะเราเรียกว่า nasi putih ก็คือข้าวสวยข้าวเปล่านะคะ nasi นะคะออกเสียง nasi นะคะนอหนูสระอาซอโซสระอี nasi แล้วก็ putih จริงๆคำว่า putih ตรงนี้แปลว่าขาวนะคะก็คือข้าวขาวนั่นเองนะคะ putih ปอปลาสระอูต่อเต่าสระอีนะคะ nasi putih นะคะข้าวเปล่า ทีนี้มีข้าวอื่นไหมที่อินโดนีเซียก็นิยมกินข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะข้าวเหนียวนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ ketan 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 นะคะสระเอกอไก่ออ่างต่อเต่าไม้หันอากาศนอหนู ketan นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ต่อมานะคะ อาหารตรงนี้ที่กินกันบ่อยนะคะก็คือไก่นะคะที่อินโดนีเซียก็นิยมกินกันมากเลยสำหรับไก่นะคะเพราะว่าอินโดนีเซียนั้นประชาชนส่วนมากเป็นมุสลิมนะคะฉะนั้นก็ไม่ได้กินหมูฉะนั้นกินพวกไก่พวกเนื้อปลาเนี่ยจะนิยมกินกันมากเลยนะคะโดยเฉพาะไก่นะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ ayam ayam นะคะ ayam นะคะเอาอ่างสระอายอยักษ์ไม้หันอากาศมอม้า ayam นะคะแปลว่าไก่ ต่อมาปลานะคะปลาคือ ikan ikan นะคะ ikan นะคะออ่างสระอีกอไก่ไม้หันอากาศนอนหนู ikan นะคะ ถ้าเป็นหมูหมูก็เป็น babi นะคะ babi แต่ว่าในประเทศอินโดนีเซียจะไม่เห็นขายหมูนอกจากพื้นที่บางพื้นที่นะคะที่รับประทานหมูกันเช่นเมืองเมดานนะคะอันนี้ก็อาจจะมีพบบ้างนะคะ เนื้อ หมูขายนะคะหรือ babi นะคะ ต่อมานะคะอาหารยอดนิยมของอินโดก็คือข้าวผัด นะคะข้าวผัดในประเทศอินโดนีเซียนั้นถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสามารถที่จะพบคนขายข้าวผัดได้ตามริมทางต่างๆหรือว่าตามหมู่บ้านนะคะก็จะมีรถเข็นขายข้าวผัดโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดใส่ไก่ใส่ไข่นะคะหรือจะใส่อื่นๆนะคะข้าวผัดในภาษาอินโดนีเซียคือ nasi goreng nasi goreng nasi ก็คือ nasi ข้าวเมื่อกี้นะคะแล้วก็ goreng นะคะสระโอกอไก่สระเอรอเรืององู goreng นะคะ goreng goreng นะคะ จริงๆแล้วคำว่า goreng แปลว่าทอดนะคะการทอดแต่ว่าถ้าสำหรับข้าวแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นบะหมี่หรือเส้นใหญ่เส้นเล็กนะคะถ้าเราผัดเนี่ยเราใช้คำว่า goreng นะคะเช่นข้าวผัดก็จะเป็น nasi goreng บะหมี่ผัดนะคะบะหมี่ในภาษาอินโดนีเซียคือบะหมี่เช่นกันนะคะบะหมี่ goreng นะคะบะหมี่ goreng นะคะอันนี้สำหรับ ข้าวสำหรับก๋วยเตี๋ยวใช้คำว่า goreng นะคะถ้าเราจะบอกว่าผัดนะคะแต่ถ้าเป็น goreng อื่นๆจะแปลว่าทอดนะคะ เช่นไก่ทอดเราก็ใช้คำว่า goreng เช่นกันนะคะเป็น ayam goreng นะคะ goreng นะคะก็คือทอดหรือผัดนะคะต่อมาคำว่าเผานะคะก็คือ bakar bakar นะคะ bakar นะคะบอใบไม้สระอากอไก่ไม้หันอากาศรอเรือ bakar นะคะส่วนผักนะคะผักในภาษาอินโดนีเซียคือ sayur sayur นะคะ sayur นะคะซอโซ่สระอายอยักษ์สระอุรอเรือ sayur นะคะคำว่า sayur เนี่ยแปลว่าผักแต่ว่าบางครั้งนะคะเวลาเขาพูดว่า sayur เนี่ยบางทีแปลว่าอาหารที่เป็นลักษณะมีน้ำแกงนะคะเป็นลักษณะแกงนะคะก็เรียกว่า sayur นะแกงนั่นแกงนี่นะคะ sayur นะคะต่อไปนะคะบะหมี่ก็ในภาษาอินโดนีเซียก็คือบะหมี่เช่นกันนะคะแต่ถ้าใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะในประเทศไทยเราคุ้นกับคำว่าก๋วยเตี๋ยวในประเทศอินโดนีเซียก็มีคำว่าก๋วยเตี๋ยวเช่นกันนะคะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวในอินโดนีเซียนั้นเขาจะหมายถึงเส้นใหญ่นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ นะคะแต่ในอินโดนีเซียจะใช้คำนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะเขาจะไม่ระบุเส้นถ้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเส้นใหญ่ นะคะ ต่อมาคือกะทินะคะอาหารอินโดนีเซียมีหลายเมนูนะคะที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงต่างๆนะคะหรือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกะหรี่นะคะของอินเดียนะคะก็จะมีกะทิค่อนข้างจะเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะกะทิในภาษาอินโดนีเซียคือ santan santan นะคะ santan นะคะซอโซ่ไม้หันอากาศนอหนูตอเต่าไม้หันอากาศนอหนู santan นะคะ santan แล้วก็ ซอสนะคะ ซอสในภาษาอินโดนีเซียออกเสียงว่า saus saus นะคะคล้ายๆนะคะแต่ว่าจะเป็นสองพยางค์มีซาแล้วก็ออสนะคะ saus นะคะ ทีนี้มีทั้งซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกนะคะเวลาเราไปกินอาหารนะคะที่นู่นนะคะ เราจะขอซอสมะเขือเทศเราต้องบอกยังไงนะคะซอสมะเขือเทศคือ saus tomat tomat นะคะ tomat แปลว่ามะเขือเทศนะคะ tomat นะคะตอเต่าออ่าง มอม้าไม่หันอากาศตอเต่านะคะ tomat นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นซอสพริก นะคะซอสพริกในภาษาอินโดนีเซียคือ saus cabe cabe saus cabe นะคะ cabe นะคะจอจานสระอาสระเอบอใบไม้ cabe ตรงนี้แปลว่าพริก นะคะ saus cabe นะคะก็คือซอสพริกนั่นเอง cabe ก็คือพริกนะคะ ต่อมาเราอาจจะ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะเราต้องการเกลือนะคะเกลือในภาษาอินโดนีเซียคือ garam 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 นะคะกอไก่สระอานะคะรอเรือแม่นอากาศมอม้า garam แปลว่าเกลือนะคะ ต่อมานะคะน้ำตาลนะคะถ้าเราจะขอน้ำตาลนะคะเราบอกไปเลยว่า gula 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 นะคะ gula นะคะกอไก่สระอูลอลิงสระอา gula นะคะแปลว่าน้ำตาลนะคะน้ำตาล น้ำตาลในที่นี้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ ให้ความหวานนะคะถ้าเป็นสีน้ำตาลมันจะมีอีกคำหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำตาลที่ให้ความหวานเนี่ยเขาเรียกว่า gula นะคะ ต่อมาคือนม นะคะนมคือ susu susu โซโซสระอูโซโซสระอู susu แปลว่านมนะคะในที่นี้นมอาจจะเป็น นมสำหรับดื่มที่เป็นนมแท้ๆจากวัวเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นนมที่เป็นลักษณะสำหรับใช้ในกาแฟ นะคะก็คือบางครั้งในกาแฟเราอาจจะใช้ครีมเทียมนะคะถ้าเป็นครีมเทียมเนี่ยเขาบอกว่ากริมเฉยๆนะคะแต่ถ้าใช้นมเราบอกว่า susu นะคะ susu นะคะ ต่อมาค่ะน้ำปลานะคะน้ำปลาจริงๆแล้วเป็น สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะในอาหารไทยนะคะอาหารไทยจะต้องใส่น้ำปลานะคะฉะนั้นจริงๆแล้วน้ำปลาในอินโดนีเซียก็มีเช่นกันนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยใช้ในเมนูอาหารเสียเท่าไหร่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วน้ำปลานั้นเนี่ยนะคะถ้าใครจะไปอยู่อินโดนีเซียไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะต้องพกน้ำปลาไปด้วยเพราะว่าที่จาการ์ตาเองก็มีน้ำปลาขายเช่นกันนะคะน้ำปลายี่ห้อไทยๆนี่แหละนะคะมีหลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะคะก็มีการนำเข้าขายกันที่อินโดนีเซียเช่นกันเพราะว่า น้ำปลาก็เป็น สิ่งที่ทำให้อาหารมีรสชาตินะคะดีขึ้นนะคะแล้วก็หลายคนที่ชอบอาหารไทยนะคะก็ต้องมีน้ำปลาใส่ไว้ในอาหารด้วยฉะนั้นขาดน้ำปลาไม่ได้ก็เลย น้ำปลาเนี่ยก็มีขายในประเทศอินโดนีเซียมากด้วยนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะเราจะสามารถพบน้ำปลากันได้ทั่วไปนะคะฉะนั้นคำนี้นะคะถ้าจะบอกว่าขอน้ำปลานะคะก็คือ kecap ikan นะคะ kecap ikan นะคะ kecap นะคะสระเอกอไก่จอจานแม่อากาศบอใบไม้ kecap นะคะ Kecap จริงๆตรงนี้แปลว่าซีอิ๊ว อะไรที่เป็นน้ำสำหรับเพิ่มรสชาติของอาหารนะคะก็จะใช้คำว่า kecap นะคะทีนี้น้ำปลาก็มาจากปลาใช่ไหมคะแล้วก็ใช้คำว่าปลาเช่นกันนะคะก็คือ ikan นั่นเองก็กลายเป็น kecap ikan นะคะ kecap ikan แต่ถ้าเป็นซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำอันนี้ก็กลับกันกับน้ำปลานะคะซีอิ๊วดำในอินโดนีเซียเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันในเวลาคนอินโดนีเซียกินอาหารนะคะคำว่าซีอิ๊วดำนะคะก็คือ kecap เหมือนเมื่อกี้นะคะแล้วก็เติมคำว่า manis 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 kecap manis นะคะ manis ก็คือมอม้านะคะสระอา นอหนูสระอิ สอเสือนะคะ manis จริงๆแล้ว manis แปลว่าหวานนะคะหวาน manis นะคะทีนี้ซีอิ๊วดำก็มีรสชาติหวานนะคะก็คือ kecap manis นะคะซีอิ๊วดำนะคะหรือว่า kecap manis เนี่ยในอินโดนีเซียเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันในบนโต๊ะอาหารนี่นะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
เพราะว่าเวลาเขากิน
กระทรวงศึกษาธิการ
ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยถ้าของเราเนี่ยจะใช้น้ำตาลใช่ไหมคะที่อินโดนีเซียเขาจะใช้ kecap manis หรือซีอิ๊วดำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครมีโอกาสไปอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ไปลองกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของเขาดูบ้างสินะคะไปนั่งร้านอาหารของเขาเนี่ยหาน้ำตาลก็คงจะไม่เจอนะคะใน หรือบนโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีซีอิ๊วดำนะคะแล้วก็พริกป่นนี่ก็เหมือนกันนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนี่ก็มีเช่นกันนะคะแล้วก็มีซอสพริกด้วยนะคะแต่ว่าจะไม่มีน้ำตาลให้เราใส่กันเขาจะใส่ซีอิ๊วดำแทนนะคะหรือว่าข้าวต้มเนี่ยเวลาเขาทานเนี่ยบางทีเขาก็ใช้ซีอิ๊วดำเช่นกันหรือบนโต๊ะอาหารเนี่ยเวลาเขาจะจิ้มอะไรต่างๆในเวลาอาหารทะเลนะคะหรือว่ากินสเต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้ซีอิ๊วดำเช่นกันนะคะเราจะจิ้มน้ำปลานะคะหรือว่า จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแต่ว่าที่นู่นเขาก็จะใช้ซีอิ๊วดำแล้วก็มีพริกด้วยนะคะ ของเราจะเป็นน้ำปลาพริกแต่ที่นู่นจะเป็นซีอิ๊วดำพริกนะคะ ต่อมานะคะก็คือพริกไทยที่นู่นก็ใช้เช่นกันนะคะพริกไทยในภาษาอินโดนีเซียคือ merica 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 นะคะสระเอมอม้าออ่างรอเรือสระอีจอจานสระอา merica นะคะแปลว่าพริกไทยนะคะต่อมาเราจะดูผลไม้กันบ้างนะคะผลไม้ในอินโดนีเซียจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีอากาศนะคะคล้ายๆกับประเทศไทยนะคะก็จะมีอากาศร้อนด้วยนะคะมีฝนด้วยฉะนั้นผลไม้ก็มีเหมือนกันนะคะผลไม้ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะก็มีในประเทศอินโดนีเซียเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงส้มแตงโมนะคะก็มีเหมือนเช่นกันนะคะผลไม้เหล่านี้เรียกว่ายังไงบ้างนะคะเราเริ่มต้นที่มะม่วงนะคะมะม่วงในภาษาอินโดนีเซียคือ mangga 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 นะคะมอม้าแม่อากาศงองูกอไก่สระอา mangga นะมะม่วงนะคะ ส่วนคำว่าส้มคือ jeruk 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 นะคะสระเอจอจานออ่างรอเรือสระอุกอไก่ jeruk นะคะแตงโมนะคะก็คือ semangka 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 นะคะสระเอซอโซออ่างนะคะมอมาแม่อากาศงองูกอไก่สระอานะคะ semangka แล้วทุเรียนล่ะนะคะอันนี้หลายครั้งแล้วนะคะที่เราได้เอ่ยถึงทุเรียนนะคะทุเรียนในภาษาอินโดนีเซียคือ durian durian นะคะดอเด็กสระอูรอเรือสระอียอยักษ์แม่อากาศนอหนู durian นะคะส่วนกล้วยนะคะกล้วยในภาษาอินโดนีเซียคือ pisang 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 นะคะ ปอปาสระอีซอโซ่แม่อากาศงองู pisang นะคะแปลว่ากล้วยมะพร้าวนะคะมะพร้าวคือ kelapa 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 นะคะสระเอกอไก่ออ่างลอลิงสระอาปอปลาสระอานะคะ kelapa แปลว่ามะพร้าวนะคะแล้วก็ มะนาวนะคะมะนาวมีสองคำนะคะ jeruk nipis นะคะก็คือใช้คำว่าส้มด้วยนะคะสำหรับคำว่ามะนาวแล้วก็ต่อด้วยคำว่า nipis nipis นะคะนอหนูสระอีปอปลาสระอิสอเสือนะคะ nipis jeruk nipis แปลว่ามะนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ jeruk nipis jeruk nipis นะคะ jeruk nipis แปลว่ามะนาว นะคะทีนี้ เวลาเราจะสั่งน้ำนะคะน้ำปั่นนะคะหรือว่าผลไม้ต่างๆนะคะ น้ำปั่นนะคะน้ำปั่นผลไม้ปั่นต่างๆเนี่ยถ้าในภาษาอินโดนีเซียจะใช้คำว่า jus นะคะ จอจานสระอุสอเสือ jus นะคะแต่ว่าคำว่า jus จะอยู่นำหน้าผลไม้นั้นๆที่ต้องการปั่นนะคะเช่นเราอยากจะได้ มะพร้าวปั่นนะคะน้ำมะพร้าวปั่นก็จะเป็น jus kelapa jus kelapa นะคะก็คือ jus ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยคำว่า kelapa jus kelapa เช่นกันกับอย่างอื่นสมมุติว่าน้ำส้มปั่นก็จะเป็น jus jeruk jus jeruk นะคะ jus jeruk ก็จะเป็นน้ำส้มปั่น แต่ว่าถ้าเป็นไม่ปั่นแต่เป็นน้ำเย็นๆนะคะน้ำส้มเย็นนะคะหรือน้ำแตงโมน้ำมะม่วงน้ำมะพร้าวต่างๆเนี่ยนะที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยเราใช้คำว่า es es นะคะสระแอออ่างสอเสือ es นะคะ es แล้วก็ตามด้วยผลไม้เช่น es jeruk แปลว่าน้ำส้มเย็น นะคะ es jeruk นะคะเพราะว่าที่อินโดนีเซียนั้นสำหรับส้มนะคะคนหลายคนนะคะนิยมจะดื่มน้ำส้มแบบอุ่นๆนะคะไม่ได้ดื่มน้ำส้มแบบเย็นๆคือถ้าบ้านเราเนี่ยน้ำส้มก็ต้องเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ท่านที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาชอบดื่มน้ำส้มแบบอุ่นๆนะคะก็คือคั้นน้ำส้มนะคะสดๆขึ้นมานะคะแล้วก็เติมน้ำอุ่นๆนะคะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำอุ่นๆใส่เข้าไปนะคะก็เป็นน้ำส้มอุ่น นะคะที่อินโดนีเซียคนนิยมทานมากเลยนะคะแล้วก็คนอินโดนีเซียหลายคนนะคะที่มาประเทศไทยแล้วก็หาน้ำส้มอุ่นๆหาไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นน้ำส้มที่ไม่ใส่น้ำแข็งมากกว่านะคะแต่ว่าในอินโดนีเซียเขาจะมีนะคะว่าน้ำส้มเนี่ยนะคะเป็นน้ำอุ่นนะคะแล้วก็น้ำมะนาวเช่นกันนะคะน้ำมะนาวแต่ว่าเป็นน้ำมะนาวแบบอุ่นๆนะคะก็คือเวลาทำนี่ก็คือคั้นน้ำส้มหรือน้ำมะนาวเนี่ยนะคะ สักประมาณ ครึ่งแก้วหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะแล้วก็เติมน้ำอุ่นใส่เข้าไปแล้วก็เราก็เติมเกลือนะคะเพิ่มความหวานนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำส้มถ้าจะเพิ่มความหวานบางทีเราก็ต้องใช้เกลือด้วยนะคะหรือจะเติมน้ำตาลก็ได้นะคะฉะนั้นคำว่า es เนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำเย็นคำว่า es เนี่ยก็ใช้สำหรับกาแฟเช่นกันนะคะเพราะว่าเวลาเราบอกกาแฟเย็นเนี่ยเราใช้คำว่า es kopi es kopi แปลว่ากาแฟเย็นนะคะ ถ้าเป็นชาเย็นก็จะเป็น es teh es teh อีกครั้งหนึ่งนะคะกาแฟเย็นจะเป็น es kopi es kopi ถ้าเป็นชาเย็น es teh es teh นะคะ ทีนี้ถ้าจะบอกว่าอร่อยนะคะก็คือ enak enak สระแอนะคะออ่างนอหนูแม่อากาศกอไก่ enak นะคะ เอาละค่ะต่อจากนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะว่าประโยคอะไรบ้างนะคะเวลาเราจะใช้ในร้านอาหารนะคะเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับประโยคที่บริกรนะคะพูดกับลูกค้านะคะว่าจะสั่งอะไรคะนะคะถ้าถามแบบนี้นะคะก็จะใช้ประโยค mau pesan apa นะคะคำว่า pesan นะคะก็คือการสั่งอาหาร นะคะจริงๆ pesan เนี่ยแปลว่าข้อความนะคะแต่ว่าเวลาในร้านอาหารคำว่า pesan เนี่ยจะแสดงถึงแปลว่าการสั่งนะคะถ้าถามว่าสั่งอะไรคะก็จะใช้แค่ว่า mau pesan apa แต่ถ้าเราจะถามว่าสั่งเครื่องดื่มอะไรคะ จะสั่งเครื่องดื่มอะไรเราเติมคำว่าเครื่องดื่มไปนะคะ ก็คือคำว่า minuman minuman นะคะมอม้าสระอีนอหนูสระอู นะคะ มอม้าแม่อากาศนอหนู minuman นะคะแปลว่าเครื่องดื่มฉะนั้นถ้าจะถามว่าจะสั่งเครื่องดื่มอะไรนะคะก็ต้องถามว่า mau pesan minuman apa mau pesan minuman apa อีกครั้งหนึ่งนะคะ mau pesan minuman apa นะคะต้องการหรือจะสั่งเครื่องดื่มอะไรคะ นะคะ คราวนี้สำหรับลูกค้ากันบ้างนะคะถ้าลูกค้านะคะจะถามบริกรว่าอย่างเช่นเรานะคะไปนั่งร้านอาหารแล้วเราเป็นลูกค้าเราจะถามว่ามี อาหารนี่ไหมนะคะมีจุดๆๆไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเช่นกาแฟ หรือข้าวผัดหรือไก่ทอดหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราต้องใช้คำว่าอะไรประโยคว่าอะไรนะคะ Mau pesan apa นะคะเมื่อกี้ก็ถามแต่ทีนี้เราถามบริกรตอบว่า มีสมมุติว่าถามว่ามีไก่ทอดไหมนะคะ Ada ayam goreng tidak? Ada ayam goreng tidak?
Ada ayam goreng tidak ก็คือลักษณะรูปแบบของประโยคก็คือ ada แล้วก็สิ่งไหนที่เราถามนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า tidak Ada ayam goreng tidak นะ Ada ayam goreng tidak นะคะ ก็อาจจะถามว่าอาหารอะไรมีไหมยังไงเนี่ยก็ใช้ประโยครูปแบบนี้นะคะส่วนบริกรนะคะถ้าอาหารนั้นมีก็ตอบว่า ada ถ้าไม่มี tidak ada tidak ada นะคะหรือว่าหมด หมดนะคะก็คือ habis นะคะฮอนคูกนะคะสระอาบอใบไม้สระอิสอเสือ habis นะคะ habis แปลว่าหมด นะคะ habis นะหมดนะคะ ประโยคต่อไปถ้าถามว่ามีอะไรบ้าง นะวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างจะใช้ประโยคว่า ada apa saja ada apa saja นะคะ ada apa saja นะคะอันนี้จะแปลว่ามีอะไรบ้างนะคะคำว่าบ้างตรงนี้คือ saja มีอะไรบ้าง ada apa saja นะคะ หรือถ้าเราจะขอเมนูนะคะขอเมนูหน่อยนะคะ จะใช้รูปแบบประโยคว่า boleh minta boleh minta นะคะสระโอบอใบไม้สระเอลอลิงสระอะ boleh นะคะ minta นะคะก็คือมอม้าสระอินอหนูต่อเต่าสระอา boleh minta แล้วก็จะขออะไรก็ต่อด้วยคำนั้นเลยเช่นถ้าขอเมนูนะคะก็คือ boleh minta menu boleh minta menu นะคะก็คือขอเมนูได้ไหม นะคะขอเมนูได้ไหม นะคะ เอาละค่ะอันนั้นก็เป็นการขอนะคะหรือว่าขอน้ำตาลได้ไหม boleh minta gula นะคะ boleh minta gula อะไรก็ว่าไปนะคะว่าเราจะขออะไรก็ต่อจาก boleh minta แล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะขอนั้นได้เลยนะคะเอาละค่ะบทเรียนวันนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราจะมาเรียนภาษาอินโดนีเซียกันอีกครั้งสัปดาห์หน้านะคะกับรายการนี้ Halo Indonesia นะคะกับดิฉันซาริสุอาริโอผู้ดำเนินรายการ Sampai jumpa minggu depan ดาสวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์